1ช่อ 2ช่อ 3ช่อ 4ช่อ 5ช่อ ตากให้แห้งก่อนเนี่ย อันนี้ก็จากโคนลงมาก็ประมาณเกือบๆ ถ้าดึงๆก็อาจจะประมาณ28เซนนะ ก็มีอยู่5ช่อที่บริจาค
ครั้งนี้บริจาคผมครั้งที่3นะ ลองตัดอะไรแบบใหม่ๆที่ไม่เคยตัดมันเรียกว่า Hidden Undercut นะ เหมือนกับแบบซ่อนทรงผมเอาไว้ใต้แบบบ๊อบเทอะไรเงี้ย นะดูภายนอกแบบเป็นผู้สาว ทรงมัธยมต้นชัดๆ เสยผมมาปุ๊บนี่แม่เท่เลย น้องๆมัธยมก็น่าจะเอาไปตัดได้นะ ทรงนี้ พิกัดร้านนี่เดินสุดทาง ร้านมันจะอยู่ใกล้ๆกับคอนโดอะติดกับคอนโดเลยมั้ง ริมกำแพงรั้ว ไง สาวหล่อ ช่องทางประติดประต่อไง โทรจองคิวกันได้ พิมพ์ไปโรบินสัน สมุทรปราการ พอเสร็จปุ๊บ จริงๆร้านมันอยู่อันนี้นะ Black Market จอดรถแล้วก็เดินเข้ามาด้านในนะ ร้านมันไม่ได้อยู่แบบใกล้ๆลานจอดรถนะ ต้องเดินมาแบบสุดทางด้านในอ่ะ ค่าจอดรถคือแบบ20 บาท จอดนานเท่าไหร่ก็ได้นะฮะ พิกัดปักไว้